รายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร โดย นางสิริพร พันนุมา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร ส่วนที่ 1 ข้อมูลประกอบการประเมิน ตามคำสั่งวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารที่ 41/2568 ได้แต่งตั้งให้นางสิริพร พันนุมาตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักวิชาการ โดยมีหน้าที่ในการกำกับดูแลประสานงานและขับเคลื่อนการดำเนินงานของสำนักวิชาการทั้งด้านวิชาการงานวิจัยการบริการวิชาการแก่ชุมชน ตลอดจนงานเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ให้บรรลุตามพันธกิจของวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนที่ 2 ผลการปฏิบัติหน้าที่ 1. ผลการปฏิบัติหน้าที่ด้านงานวิชาการและวิจัย 1.1 การมีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ได้ดำเนินการในฐานะผู้นำเชิงวิชาการโดยเข้ามามีบทบาทสำคัญในการจัดทำแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติราชการประจำปีด้านวิชาการและวิจัย มีการสื่อสารทำความเข้าใจกับบุคลากรอย่างต่อเนื่องจัดประชุมชี้แจงแนวทางการทำงานและติดตามตรวจสอบผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบพร้อมทั้งมีการประเมินผลและจัดทำรายงานต่อผู้บริหารระดับสูงเพื่อสะท้อนความก้าวหน้าและอุปสรรคที่เกิดขึ้น 1.2 การบริหารงานการจัดการศึกษา ทำหน้าที่กำกับดูแลทั้งระบบการศึกษาในทุกหลักสูตรได้แก่หลักสูตรอนุปริญญาหลักสูตรสัมฤทธิบัตรหลักสูตรประกาศนียบัตรและหลักสูตรบริการวิชาการมีการกำหนดทิศทางการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและตลาดแรงงานมีการจัดประชุมร่วมกับคณาจารย์และครูผู้สอนเพื่อให้การเรียนการสอนมีคุณภาพและมาตรฐานมีการนิเทศติดตามห้องเรียนในทุกหน่วยจัดการศึกษารวมทั้งดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาในทุกมิติในปีการศึกษา 2568 มีเป้าหมายรับนักศึกษาใหม่จำนวน 250 คน โดยสามารถรับได้จริงในภาคเรียนที่ 1 จำนวน 232 คน และในภาคเรียนที่ 2 มียอดสมัครแล้ว 25 คนก่อนปิดรับสมัครแสดงถึงศักยภาพในการบริหารจัดการที่สามารถบรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้ 1.3 การบริหารงานวิจัย ส่งเสริมการทำวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนการสอนและยกระดับคุณภาพการศึกษาสนับสนุนให้ครูผู้สอนทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการสอน รวมทั้งส่งเสริมการผลิตผลงานทางวิชาการของบุคลากร มีการริเริ่มโครงการวิจัยเชิงพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาชุมชนและแสวงหาทุนวิจัยจากแหล่งภายนอกมาสนับสนุนงานวิชาการของวิทยาลัย 1.4 การกำกับมาตรฐานวิชาการ กำกับดูแลการดำเนินงานด้านมาตรฐานการศึกษาในทุกหน่วยจัดการศึกษาโดยกำหนดแนวทางที่ชัดเจนและมีระบบในการจัดการเรียนการสอนการวัดผลการประเมินผลและการสำเร็จการศึกษาของผู้เรียนพร้อมทั้งติดตามและประเมินผลโครงการสำคัญที่อยู่ในความรับผิดชอบเช่นโครงการพัฒนาระบบนิเวศการเรียนรู้เพื่อยกระดับทักษะแรงงานแห่งอนาคต โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 และโครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบางและเยาวชนชายขอบ 1.5 การกำกับดูแลสำนักวิชาการ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้แก่บุคลากรในสำนักวิชาการจัดระบบการทำงานที่มีมาตรฐานชัดเจนโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้กำกับการพัฒนางานวิชาการและบุคลากรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 1.6 การประสานงานเครือข่ายทางวิชาการ ขับเคลื่อนการทำงานร่วมกับเครือข่ายทั้งในระดับบุคคลและองค์กรเช่นการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานตลอดจนหน่วยงานท้องถิ่นอาทิอบต.เทศบาลและโรงเรียนเพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านวิชาการและการบริการแก่ชุมชน 1.7 การทำงานเป็นทีม ร่วมมือกับผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนในด้านต่างๆทำให้เกิดการทำงานเป็นทีมที่เข้มแข็งมีการร่วมจัดทำแผนปฏิบัติราชการและกำหนดแนวทางการบริหารร่วมกันเพื่อบรรลุพันธกิจของวิทยาลัยชุมชนผลการปฏิบัติหน้าที่ด้านการบริหารและอำนวยการ ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานสำนักงานการกำกับดูแลงานธุรการและการประชาสัมพันธ์รวมถึงงานการเงินงบประมาณพัสดุและอาคารสถานที่โดยมีแนวทางการทำงานที่ยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับทุกประการนอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการเป็นที่ปรึกษาและประสานงานกับบุคลากรทุกฝ่ายเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุเป้าหมายที่กำหนด ผลการปฏิบัติหน้าที่ด้านงานเครือข่ายและการบริการวิชาการแก่ชุมชน ได้ดำเนินการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับชุมชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยจัดทำโครงการความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับทักษะอาชีพของประชาชนเช่นการจัดโครงการฝึกอบรมอาชีพการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตการพัฒนาเชิงพื้นที่ตามความต้องการของแต่ละชุมชนรวมถึงการทำงานด้านศิลปวัฒนธรรมเพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมคุณค่าอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ผลการปฏิบัติหน้าที่ด้านธรรมาภิบาลในการบริหารงาน ได้ยึดถือหลักการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลได้แก่ความรับผิดชอบการมีส่วนร่วมความซื่อสัตย์สุจริตความโปร่งใสความคุ้มค่าและการยึดถือกฎหมายเป็นสำคัญการดำเนินงานทุกขั้นตอนมีความตรงไปตรงมาสามารถตรวจสอบได้ส่งผลให้การทำงานของสำนักวิชาการมีความน่าเชื่อถือและยอมรับจากบุคลากรและสังคม ผลการปฏิบัติหน้าที่ด้านภาวะผู้นำ แสดงบทบาทผู้นำที่เป็นแบบอย่างมีเจตคติที่ดีต่อการพัฒนาวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารมีความเข้าใจบุคลากรในระดับรายบุคคลสามารถเสริมสร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจในการทำงานมีการกระตุ้นความคิดและการสร้างแรงเสริมให้บุคลากรสามารถขับเคลื่อนงานตามแผนและวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลรายละเอียดและผลการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้นำเสนอมาในครั้งนี้จะสามารถสะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานและเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาวางแผนรวมทั้งการกำหนดแนวทางการดำเนินงานของวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรการยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนหรือการเสริมสร้างบทบาทของวิทยาลัยในการเป็นศูนย์กลางทางวิชาการและการเรียนรู้ของท้องถิ่น ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นว่าการปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมาจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนและขับเคลื่อนภารกิจของวิทยาลัยให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับนโยบายการศึกษาของชาติตลอดจนความต้องการของประชาชนในพื้นที่ทั้งนี้ หากมีข้อบกพร่องหรือสิ่งใดที่ควรได้รับการปรับปรุงข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับฟังคำแนะนำและข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปพัฒนาการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ท้ายที่สุดนี้ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาสละเวลาให้เกียรติรับฟังและพิจารณาผลการปฏิบัติหน้าที่ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ความเอื้อเฟื้อและความเมตตาของท่านเป็นกำลังใจสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ